เรามาสอนแก้รูบิกกัน วิธีที่หนึ่งคือ หมุนแค่นี้ เอ้ย ล้อเล่น มา อันนี้เอาจริงแล้ว อ่ะ ดูนะ นี่เป็นรูปดอกไม้ละ ได้หนึ่งชั้นแล้ว ทำสองชั้นกัน
อิงอาบยังน้ำอ่ะ ไป ไปอาบ เร็ว
ทำไม
โอ้ยอิงห้าวขนาดนั้น
ได้สองชั้นละ
น่าไปส่งอึ่งมา ไปส่งอึ่งไหม
ได้เต็ม อึบอึบ
ไปส่งอึ่งกันไหม อะไรถอดสตังค์มาทำไม
น้องถอดเองแหละ
ฮะ
น้องถอดเองแหละ
ถอดทำไม
ถอดเพราะว่าปลั๊กไฟ
ฮะ
น้องถอดเพราะปลั๊กไฟอร่อย
อะไรปลั๊กไฟอะไร
ไม่จริงๆอ่ะ ไม่ได้จะถอดหรอก ถึงสู่สุดท้ายแล้ว สุดท้ายพ่อ
ยายบอกให้ดูอะไร
แล้วก็หันมาตัวเอง
ที่ปู่ให้ซื้อเนี่ย ซื้ออะไรบ้าง เอ้ย เอาอะไรบ้างไม่ดูอ่ะยายจะไป